สวัสดีครับ เรื่องพีระมิดนะครับ P Y R A M I D พีระมิด พีระมิดเนี่ยเป็นหน้าตา รูปสามมิติที่เป็นแบบนี้นะครับ จะมีฐานอยู่ ซึ่งแล้วแต่ว่าฐานจะเป็นรูปอะไรนะครับ เช่น อันนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยม นี่สามเหลี่ยม นี่ฐาน นี้อ่านี่หกเหลี่ยมนะครับนี่หกเหลี่ยม เปลี่ยนสีก่อนดีกว่า สีขาวนี่ครับ เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็นี้เป็น สี่เหลี่ยม ทีนี้รูป พีระมิดเนี่ย ก็จะมีส่วนประกอบ ที่สำคัญนะครับ ก็คือหนึ่งยอด ยอดก็อยู่บน ส่วนบนสุดของพีระมิดนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ความสูงของพีระมิด ความสูงของพีระมิดเนี่ยคือส่วนที่ลากจาก ยอดลงไปที่ฐาน โดยลากแบบตั้งฉากลงไปตรงๆนะครับ แล้วก็ตั้งฉากที่ฐานนี้ครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน ลากไปตรงๆ แล้วก็จะตั้งฉากกับที่ฐาน ความสูงของพีระมิดเนี่ยมีชื่ออีกอย่างคือสูงตรงนะครับ สูงตรง ที่ต้องมีสูงตรงเพราะว่าพีระมิดมีสูงเอียงด้วย สูงเอียงของพีระมิดเนี่ยอยู่ตรงด้านข้างที่ลากจากจุดยอดไปที่ฐานเหมือนกัน แต่ว่าลากไปที่ขอบของฐาน นะครับ อย่างเช่น เส้นสีแดงๆเนี่ยครับ ผมใช้สีแดงลากลงไป ที่ไม่เปลี่ยนสี สีแดง เส้นไม่เปลี่ยน โอเค เส้นเนี้ยนะครับ เรียกว่าสูงเอียง สูงเอียงเนี่ยก็จะมีจำนวนขึ้นกับ ลักษณะของฐาน เช่น ถ้าฐานเป็นสี่เหลี่ยม ก็จะมีสูงเอียงอยู่สี่ข้างครับ ฐานเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะมีอยู่สามข้างนะครับ สูงเอียงเนี่ยจะไม่ได้เท่ากันตลอด ไม่ได้เท่ากันทุกทุกด้านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฐาน ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัส สูงเอียงก็จะยาวเท่ากันทุกทุกด้านนะครับ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะยาว สูงเอียงก็จะยาวเท่ากันทุกด้าน แต่ว่าถ้าเกิดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนผ้า สูงเอียงเนี่ยจะยาวไม่เท่ากัน เพราะว่าฐานเนี่ย มีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ สูงเอียงของด้านสองด้านนี้ ก็จะเท่ากัน ส่วนด้านตรงข้ามนี้ก็จะเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของด้านข้างด้วย แต่สันของพีระมิดนะครับ สันที่ยังไม่ได้พูดถึงสันก็คือ ส่วนที่ลากจากยอดไปที่ขอบที่มุมของฐานนะครับ แต่ละมุมอย่างเช่น ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะสี่เหลี่ยมพีระมิดสี่เหลี่ยมก็จะมีสันอยู่สี่สันนะครับ สันทุกสันเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันตลอด ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็มีสี่สันเท่ากันทั้งสี่ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็เท่ากันหมดทั้งสามนะครับ นี่ก็เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของพีระมิดนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูวิธีการหา พื้นที่ผิวข้างและ ปริมาตรนะครับ สวัสดีครับ